หา สิบเอ็ด ปีแล้วเหรอทุกคน ยี่สิบเอ็ด กันยาปี ห้าเจ็ด หรือปี สองพันสิบสี่ ครับ ที่เลสเตอร์ซิตี้กลับพลิกกลับมาชนะแมนยู ห้าต่อสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งขึ้นมานะครับ ในเกมนั้นเนี่ยแมนยูนำไป สามหนึ่ง นะครับ และเลสเตอร์ซิตี้ก็พลิกกลับมาชนะ ห้า ประตูต่อ สาม ครับ ในที่สุดนะครับ และหนีตกชั้นได้ในปีก่อนที่ปีถัดมาจะมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ นั่นคือแมตช์แรกครับ นี่คือแมตช์แรกที่ผมเริ่มเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ครับ โอ้โห ตอนนั้นประมาณสัก สิบ ขวบ เก้า ขวบ ตอนนี้ ยี่สิบ แล้วว่ะ สิบเอ็ด ปีพอดี เออ นะครับ เวลาช่างเร็วเหลือเกินนะครับ ซึ่งมันเป็นแมตช์ในความทรงจำ แล้วก็เป็นแมตช์ที่ทำให้ผมรู้จักชายที่ชื่อว่าเจมี่วาร์ดี้ครับ แม้ว่าจากวันนั้นถึงวันนี้วาร์ดี้ไม่อยู่แล้ว แต่แมตช์นี้แล้วก็เจมี่วาร์ดี้จะอยู่ในหัวใจจะอยู่ในใจแฟนเลสเตอร์ซิตี้อย่างผมตลอดกาลและตลอดไปครับ ไวมาก